แจกขนมให้กับน้องๆหนูๆนะครับที่ชุมชนบ่อขยะนะครับในของ
มีสวัสดิการไหม
ตำบลดุซงญอนะครับที่บ้านดุซงญอนะครับหมู่หนึ่งนะครับ
มีบัตรสวัสดิการ
นะครับเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์นะครับเบื้องต้นนะครับน้องๆหนูๆนะครับแล้วก็เรามีหน้ากากอนามัยไปแจกให้ด้วย
นี่นะครับ
อ่า
ขนมพร้อมครับหน้าหน้ากากอนามัยก็พร้อมนะครับ
นะครับน้องๆหนูๆรอรอดูนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็ เราไปติดตามกันเลยครับ ครับใกล้จะถึงแล้วนะครับตอนนี้นู่นดูเส้นทางครับดูถนนนะครับ อ่า ครับ นะครับข้างหน้านี้นิดเดียวเองนะครับจะถึงแล้วอดใจรอสักครู่ครับ ขอบคุณ เดี๋ยวจะเอาขนมมาเด็กๆข้างหน้าด้วยแล้วก็ที่เมื่อกี้กลับมาเห็น ขยะเต็มอยู่ตรงนี้นึกว่าเด็กๆด้วย เอา ใส่หน้ากากบ้างนะครับ มันอันตรายนะใส่หน้ากากบ้างบางทีมันมีกลิ่นมีอะไร บ้านสองสอง ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับครับสวัสดีครับไปแล้ว นะครับตอนนี้ทีมงานเราก็ได้เดินเข้ามาถึง ที่เขตชุมชนที่เราจะมามอบของแล้วนะครับ นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ท่านมะ
รู้สึกดีใจที่ได้ มาแจก ขนม กับแมส ให้ที่เด็กๆภูมิใจวันนี้ที่ได้มา
โอเค ครับเดี๋ยวเราไป เอามาเร็วใครชอบอันไหนมาเร็ว
Ada lagi, ada lagi. Ayo udah udah eh.
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาคนนี้เอานี้ไหม เอาอันไหนเอาเดี๋ยวพี่เอาไปถึงที่เลย อ่าสองอ ชอบแบบไหนครับ สองอ สองอก่อน เอาของโปรดด้วย อันนี้สามคนนี่สองคน
ว่ามาแจกอะไร
มาแจกขนมเด็ก คนผู้ใหญ่เราก็ให้นะ
ก็ให้ก็เอา
เออผู้ใหญ่เราก็ให้ครับ ตอนนี้ให้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่แจกหน้าเอาหน้ากากไปมะหน้ากากหน้ากาก เล็ก หน้าไปโดนอะไรไม่ได้
ลม
อะเอาหน้ากากให้มอบให้ด้วย
ไม่เอา
ให้
ไม่เอา
ให้เด็ก
ก็มีแล้วนี่
ให้อีก
เอาเอา
เออให้เท่ากับคนอื่น นู่นนู่นเอาหน้ากากหน้ากากให้ด้วย
Berapa ke ni? Berapa ke?
ข้างในนู้นมีเด็กๆอีกไหม
ทางนู้นก็มีเยอะ
เอาครับ เอาครับ รับหน้ากากไปด้วยนะครับนะ เอานี่ให้สองเลย สามนะ เอาเม็ดให้ให้ เอาด้วยไหม เอา ให้ หมอลองกินขนมเด็กดูบ้างนะ นี่นี่ ขนมเด็กก็กินได้ เอาหน้ากากไว้แกด้วยครับหน้ากากหน้ากาก ไหนเด็กๆอยู่ไหนบ้างครับ ครับเด็กๆอยู่ไหนหมด
ไอ้ยี่
มาเร็วมาเร็ว
ไอ้ยี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
เอาเอาเอามาช่วยกันหรอ
มาเลยมาเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมามาเร็วมาเร็ว เอาเลือกเอาเลยจะเอาอันไหน เอาเลือกเอาเอาแบบไหน เอาเอาเลือกเลยเลือกเลยสองชิ้นเอาเลยเอาแบบไหน
แม่ไอ้นี่
เออตัวแม่
ตั้งเย่เลย
ตัวแม่น่ะ โอ้หายแล้วดิเอาครับ อ่าสองเอาหยิบเอาเลยหยิบเลยเอาอันไหนหยิบเลยเออหยิบเองเลย เอาอีก
Banyak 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 banyak.
เออเอาอีกเอาหยิบอีกเออ โอ้มีมาเติมอีก เอา
Keluar bayar kan?
อืมโอเค น้อง
Makan mekok dek.
เอานี่ไปด้วยเอายัง เอาสองอันแล้วใช่ไหม เอาให้ไอ้ไอ้ไอ้คนละสามเลย ใส่หน้ากากไปด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ของน้องคนนู้นด้วย น้องคนนู้นเอาโต้ไปสอง
เอาเอาหน้ากากด้วยคนละอัน
สองโอ้มันมีอันนี้ด้วยอันนี้มันจะมีแหวนอยู่ด้วย สำหรับผู้หญิงนี่เห็นไหม นี่นะมันมีแหวนอยู่ด้วยเอาคนละสาม เอาหน้ากากไปด้วยครับ ไหนของของเราอยู่นี่
Bila. Bila
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่าตอบคำถามถูกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่จะมีขนมให้อีก นะนะเอาไหม สนใจ ไหมเอามา
Bakar dek, bakar dek.
คนนี้เป็นเป็นอะไร ทหารเอาไปตอบถูก
สนุกวันนี้
เป็นเป็นทหารอะไร ทหารพลาดมาเอาไปตอบถูก อย่าแล้วคนนี้เป็นอะไร ไม่ใช่อสม
ทหาร
ทหารจิตอาสา
อาสา
เออนะเอาไป เอาไปตัวเล็กกินอีก เอาไอ โอเคพี่แจกจนหมดเลย หน้ากากไปด้วยครับหน้ากากหน้ากากที่น้องมัดมันด้วย โอ้นี่ด้วยฮะ เออให้แกทั้งหมดนี้เลย อ่าพ่อชื่ออะไรครับ มาริเย รู้สึกยังไงบ้างครับกับที่ว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล ถึงว่าจะไม่มากไปมายแต่ก็เราได้ดูแล
Rasa lagu mana supaya tak ada tahan duk mari jam, mari jumpa mata lah.
Mujo.
ดีใจเหรอ
Hmm.
นะครับเราก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่นะครับนะถึงว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ได้แวะเวียนมาตลอดเพราะว่าพื้นที่รับผิดชอบของเราก็เยอะ
อ๋อ เออจ้ะ อืม อืมเดี๋ยว
แต่ว่าเราก็พยายามหาเวลามาแวะเวียนมาพบปะพี่น้องแล้วก็
อืม
ช่วยบรรเทาทุกข์เบื้องต้น
จ้ะจ้ะจ้ะ
นะ ในช่วงของยุคโควิดนี้อะไรมันก็ลำบากไปหมดนะ
เออเออ เออใช่
นะครับเราก็ต้องสู้ๆกันแล้ว
เออสู้
ฉีดวัคซีนยังครับ
ๆเออ
Bocor lagi.
ไปฉีดลงทะเบียนฉีดด้วยครับนี่ฉีดแล้วฉีดแล้วทุกคนฉีดแล้ว
เออ เออเออจ้ะ
Bocor dah lah.
จ้ะจ้ะฮะ
นะครับเราจะได้ใช้ชีวิตเป็นปกติ
ฮะฮะ
นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเพราะว่า
ya ya จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
หมดแล้วขนมเอามานะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่วันหลัง
เออมาแจกนะมาแจกขนมเหรอ
ใช่แจกขนมให้เด็กๆครับกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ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 
นะครับเสร็จสิ้นภารกิจในการมามอบขนมให้กับน้องๆหนูๆแล้วก็แจกหน้ากากอนามัยในพื้นที่รับผิดชอบของชุมชนบ่อขยะของหมู่หนึ่งตำบลดุซงญอนะครับ เราก็น้องๆมีความสุขนะครับพวกเราก็มีความสุขนะครับเจ้าหน้าที่ที่ได้มาดูแลพี่น้องประชาชน นะครับพบกันใหม่นะครับในภารกิจต่อไปครับสวัสดีครับ